สวัสดีจ้า มื้อนี้ไก่สิพาต้มมาม่าเผ็ดเกาหลีจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไก่มีน้ำซุปกระดูกหมูอ่อนเหลืออยู่จ้ะ <coughs> ไก่จะต้มมาม่าเผ็ดเกาหลีแบบน้ำจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำซุปไก่ยังๆ อยู่ น้ำเดือดแล้วเอามาม่าใส่เลยจ้า แล้วก็เอามาม่าใส่ถ้วยจ้ะทุกคน เดี๋ยวไก่สิปรุงคือก๋วยเตี๋ยวเลย ใส่กระเทียมเจียวต้นหอมเสร็จแล้วมีกากหมูพร้อมพี่น้อง แคบหมู แล้วก็ลูกชิ้นจุกๆ จ้า แล้วก็กระดูกหมูอ่อน กระดูกหมูอ่อนจุกๆ พี่น้อง นี่กระเทียมดองพร้อม ตามด้วยน้ำซุป ตามด้วยน้ำซุป ใส่น้ำซุปหลายๆ พี่น้อง ซดฮ้อนๆ นี่ แต่แซ่บบ่จ้าทุกคน เบิ่ง มาม่าเผ็ดเกาหลี แบบก๋วยเตี๋ยวจ้ะทุกคน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปกระดูกหมู สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มา มากินมาม่าเผ็ดเกาหลี บ่ทันได้ปรุง <laughs> แล้วก็จะปรุง พี่น้อง <coughs> ไก่บ่ได้ปรุงนั่นเด้จ้ะ บ่ได้ปรุงพริกป่น เพราะว่าไก่จะใส่พริกของเขาแหมพี่น้อง เอ้า เป็นหยังอัน คือเป็นแสงแสงจังซี้ <laughs> ทำไมมันเป็นแสงแสงมัวมัว เดี๋ยว แสงหยังกะซ่างเถาะพี่น้อง <laughs> บ่ทันแล้ว <laughs> แสงส่องมาแต่ข้างนอก แต่โอ้ย หิมะลง นี่จ้า มาม่าเผ็ดเกาหลีแบบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แม่นแบบแห้ง แบบแห้งเผ็ด ถ้าแบบน้ำนี่ก็เผ็ดอยู่จ้ะ ใส่น้ำหลายๆ <laughs> ผู้ใดบ่กินเผ็ด <laughs> ไก่เฮ็ดคือก๋วยเตี๋ยวล่ะพี่น้อง แต่ว่าแฮ่งใส่เครื่องปรุงของเขา น้ำซุปกระดูกหมูอ่อนไก่ ใส่ลูกชิ้นด้วย ใส่แคบหมูด้วย บ่ใส่ <coughs> น้ำส้มสายชูด้วยจ้ะพี่น้อง ก็จะบีบมะนาวใส่ สองชิ้นเลย เกือบหน่วยหนึ่งเลยเนี่ยพี่น้อง ไก่บ่ได้ใส่น้ำส้ม พริกป่นไก่ก็บ่ได้ใส่เพราะว่ามันเข้มข้นแล้วนะ ไอ้พริกของเขานะ <laughs> มา มาจ้ะ พากินไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> แต่แม่นนานกินสิว่าติเนาะ กะปรุงอยู่เนาะพี่น้อง มาจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ใส่แคบหมูพร้อม แคบหมูใส่จั่งแซ่บพี่น้อง แซ่บ ไก่ก็บ่ค่อยมักกินแบบกรอบๆ อัน ดอกเอามาใส่ในนี่ เข้ากับน้ำซุปพอดีแหม ซิมก่อน โอ้ย เสียงไก่บ่ได้ก่อไฟพี่น้อง ไก่เปิดเครื่องทำความร้อน เสียงเครื่องทำความร้อน ป๊าด แซ่บ เผ็ดพอดี ป๊าด เสียงสด <laughs> เอา อันจับแบบ เอาพริกมาจับเจ้าของเขาหรอ จั่งใดก็ลูกชิ้นละก่อนนะ บ่มีผัก ว่าไปซื้อผักบ่ได้ อยากกระดูกหมูจ้ะทุกคน กระดูกหมูอ่อน ครับ อากาศหนาวคักมื้อเนี่ย หิมะตกอีกแล้ว ลมพร้อมมื้อนี้พี่น้อง แนมออกไปข้างนอกเห็นลมพัดหิมะปลิวว่อนอยู่ หนาว ถ้าลมแฮงๆ นี่หนาว พุ้นน่ะ มาม่า มาม่าเกาหลี แซ่บ หอมมะนาว โอ้ย หาสิดูดปิ้งก็ย้านเส้นดีดปิ้งเข้าตา <laughs> ต้องระวัง มาม่าเผ็ดเกาหลีนี่ใกล้สิมีติดบ้านไว้พี่น้อง เวลาฉุกเฉินล่ะ <laughs> เพราะว่าบ่ต้องของเขาพริกไอ้นั่นเขาเข้มข้นแล้วเราบ่ต้องมาปรุงอีกซั้นนะ ถ้ามาม่าไทยเราก็ได้มาปรุงนั่นปรุงนี่เนาะนะไก่เป็นคนกินรสจัด กระดูกหมูอ่อน หิมะตกจะได้ออกไปเล่นหิมะเออพี่น้อง <laughs> ไก่มักมักเด้เล่นหิมะ ถ้าบ่ลมเนี่ยไก่มักออกไปเล่นแต่ถ้าลมเนี่ยไก่บ่ออกไป ถ้าบ่ลมนี่บ่ค่อยหนาวปานใดเด้พี่น้อง แต่ถ้าลมเนี่ยโอ้ หนาวเข้ากระดูก บ่เช็ดบ่ได้เดะไก่ก็มักเช็ดปากเพราะว่า <laughs> ความเคยชินแหม ตะเกียบมื่นเอา โอ้ ซดฮ้อนๆ แล้วบัดนี้เครื่องทำความร้อนทั่งใส่อีกบัดนี้เหงื่อแตกพี่น้อง เหงื่อแตกซีดเลย ลมพัดหิมะปลิวว่อนเลย มีกะหล่ำอยู่ ไก่บ่ได้มาใส่ <coughs> ไก่ย้านไก่กินบ่หมด เสียดาย เดี๋ยวปลูกผักหน้าฮ้อนก่อนพี่น้องเอ้ย ไก่จะกินผัก <laughs> ช่วงนี้อันห่าลางเทื่อซื้อมาเสียบ่กินมันก็เน่าพี่น้อง เสียดาย แล้วผักก็บ่ค่อยมีหลายคือไอ้หน้าซัมเมอร์เด้อพี่น้อง มีแต่ผักอีหยังอะ บรอกโคลี ผักสลัดอีหยังนั่น บ่ค่อยมีผักหลากหลายคือนั่น ถ้าอยากได้ผักจากเมืองไทยต้องไปร้านเอเชีย ถ้าอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีแต่บรอกโคลีกับสลัดนะ <laughs> กับผักกาดขาว กะหล่ำกรอบๆ ที่เอามากินกับเนี่ยนะ ต้องไปซื้ออยู่ร้านเอเชียพี้เด้พี่น้อง บ่แม่นมีขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาเด้ แต่ว่าถ้าหน้าซัมเมอร์เนี่ย <coughs> สิมี เขาเอิ้นกะหล่ำซัมเมอร์ นั่นสิหลาย เพราะว่าเขาปลูกได้ช่วงหน้าร้อน กะหล่ำ บ่อึดกิน หน้านี้ไม่มี หน้านี้บ่มีเลยเด้ กะหล่ำซัมเมอร์ กะหล่ำที่เฮามากินกับขนมเส้นกรอบๆ นั่นน่ะ ต้องไปซื้อกะหล่ำแบบหัวแหลมๆ กินแทน <laughs> นั่นก็แซ่บพี่น้อง กรอบดีๆ เอ้า มาคีบยากแท้ มือหยุมเนี่ยนะ <laughs> ฮ้อนบัดนะ <laughs> อากาศหนาวๆ ต้องฮ้อนๆ แล้วก็สิกินหมูจุ่มอีกจักมื้ออยู่ หมูจุ่มซดฮ้อนๆ มีแฮง ช่วงหน้านี้ลูกไก่ก็มักกินซุปเด้พี่น้อง กินเป็นพวกซุปพวกหยัง มีแต่อ่อนแล้วบ่มัก น้องพอลิน่ามักซุปมันฝรั่ง มักต้มจืดไปค่ะ พอส่ำนี้แหละพี่น้อง <coughs> กระดูกหมูจะค้ำก่อน คลิปยาวแล้ว <laughs> หมดแล้ว <coughs> บ่แม่นหยังดอก <coughs> ยังอยู่ต้นหอม แซ่บ บ๊ายบายจ้า